ต่อรองมันยิ่งไม่ชอบโดยธรรมเราต้องคืนเขาเต็มจำนวนแล้วบวกกับดอกเบี้ยที่เขาเรียกร้องด้วยซ้ำมันถึงชอบโดยธรรมเพราะมันเป็นค่าเสียเวลาแก่เขาจ่ายให้หมดจ่ายให้เต็มไม่ต้องไปเรียกเขามาต่อรองให้เขาไปเลยคืนเขาไปเลยมันจึงชอบสมเหตุสมผลตามธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่อาจารย์พูดกับลูกศิษย์ในโต๊ะประชุมวันนั้นว่าเราจะต้องคืนเงินเขา สิ่งที่อาจารย์พยายามทำ เราทำตามธรรมเมื่อเราไปบวชจะได้ไม่เกิดความปริโภทคือความกังวลต่อจิตต่อใจของเราเพราะวันนั้นที่เราไปเป็นผ้าขาวแล้วเราไม่ได้บวชเพราะเราเกิดความกังวลในหนี้สินเช่นนี้เราจึงหวนกลับมาใช้หนี้ให้หมด อาจารย์ตั้งเจตนาในการใช้หนี้แล้วทำตามคำสอนพระเจ้า5อย่างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา อาจารย์ทำตามพระองค์5อย่างแล้วพระองค์การันตีว่านึกคิดติตึกถึงสิ่งใดเดี๋ยวสิ่งนั้นจะสำเร็จได้ อาจารย์ทำ5ประการจนวันนี้อาจารย์สำเร็จได้ ตามการปฏิบัติตามหลักคำสอนศรัทธา ยิงตรงอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว นับจากวันที่อาจารย์เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้าอาจารย์ตัดสินใจเลิกเป็นหมอดูร่างทรงเพราะอาจารย์ต้องการปฏิบัติตามหลักคำสอนคือศรัทธาพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว อาจารย์จึงเลิกอาชีพเหล่านี้ทั้งหมด แล้วก็กลับมาปฏิบัติตามหลักคำสอนพระองค์โดยตรงนี่คือศรัทธาตัวแรกยิงตรงไปที่พระองค์เพียงผู้เดียวไม่เอาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมณพราหมณ์เหล่าอื่นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวตัดออกทั้งหมดในระบบชีวิตศาลภูมิตัดออกหมด เอาพระพุทธเจ้าแค่พระองค์เดียวเพราะไม่มีใครเหนือพระองค์ไม่มีใครรู้เกินกว่าพระองค์ไม่มีใครเก่งกว่าพระองค์เพราะพระองค์เป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุเป็นหนึ่งไม่มีสองพระองค์ทรงบรรลือสีหนาท นี่คืออย่างแรกศรัทธาในพระองค์โดยส่วนเดียว ศีลรักษาศีล5ข้อให้ได้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุรา5ข้อถ้าเราทำยังไม่ได้ล่ะไม่เป็นไรค่อยๆรักษาไปสำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกผิดอีกรักษาใหม่ผิดอีกตั้งเจตนาใหม่ว่าฉันจะรักษาให้ได้ในวันหนึ่งคืนหนึ่งฉันจะต้องรักษาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดแม้วันนี้จะยังไม่บริบูรณ์แต่วันหน้าบริบูรณ์แน่ค่อยๆฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยและค่อยๆรักษาไปผิดสำรวมระวังตั้งใจเอาใหม่วะไม่เป็นไรวันนี้แพ้พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่หรือเดี๋ยวตอนนี้ทำไปแล้วโกหกไปแล้วไม่เป็นไรวินาทีต่อไปฉันจะเริ่มรักษาศีลใหม่เลยตั้งเจตนาบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานอีกหน่อยอาการเหล่านี้มันจะกลับมารักษาศีลได้บริบูรณ์สมบูรณ์เอง ตั้งเจตนาทำให้ได้อย่าไปพูดว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะทำไม่ได้เพราะอาจจะบอกว่าอะไรนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดเดี๋ยวมันจะไปตามสิ่งนั้น สุดท้ายเราจะทำไม่ได้จริงๆ 3. จาคะ จาคะคือการให้นี่แหละให้อะไรก็ได้โดยการให้โดยการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมานี่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ สมมุติอาจารย์หิวน้ำมากคอแห้งผากเลยมันแบบหิวกระหายเหลือเกินอ่ะมันหิวสุดๆแล้วนะ แล้วอาจารย์เนี่ยไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้ในขณะนี้สมมติว่ามีน้ำแก้วหนึ่งอาจารย์กำลังจะกินแต่ปรากฏว่ามีคนที่ต้องการหิวกระหายน้ำมากกว่าอาจารย์แล้วอาจารย์เกิดความเมตตาเขาขอน้ำอาจารย์กินแล้วเขาในสภาพกำลังจะตายแล้วแต่อาจารย์เนี่ยยังพอทนอยู่ได้บ้าง แต่อาจารย์อยากกินไหมอยากกินมันคอแห้งผากนะแต่เขาอยากกินมากกว่าอาจารย์ ทีนี้เขากำลังจะตายแล้วแต่เขาขาดน้ำเขาต้องกินเดี๋ยวนี้ตอนนี้อาจารย์เลยตัดสินใจ กลืนน้ำลายนะอยากกินมากแล้วสุดท้ายเป็นไงเอาวะเรายกให้เขาละกัน แบ่งให้ ดีกว่าเธอตาย เราตัดใจให้ได้ยากมากเลยนะแต่เราให้ได้เนี่ยเรียกว่าการสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน การให้นี้หวังอะไรไหม ไม่หวังเราแค่รู้สึกว่าเราต้องให้เขาว่าเขาจำเป็นกว่าเราเราจึงยอมเสียสละตัวเองตัดให้เขาได้และให้ได้ยากด้วย เนี่ยเรียกว่าไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ไม่หวังเลยให้เลย มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ การให้ทานของเราเป็นไงให้20 บาท30 บาท40 บาทเราอ้อนวอนขอร้องไหม ขอให้ข้าพเจ้าทำบุญ20 บาทนี้จะถูกรางวัลที่1รวยเบอร์ข้าพเจ้าจะได้ทำบุญ20วันนี้ขอให้ได้6 ล้าน เราอธิษฐานนี้ตลอดเวลาใช่ป่ะขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองมีเงินมีวาสนามีเงินไหลนองมีทองใสไหลมามีวาสนาบังเกิดขอให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตขอให้ผัวกลับมาเร็ววันขอให้ผัวรักผัวหลงมึงทำบุญ20 บาท เอาทุกอย่าง20 บาทซื้อกะเพราไก่กล่องหนึ่งยังไม่ได้เลยแต่มึงจะเอายันผัวยันเมียเลยนะ ใช่ป่ะเราขออ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลตลอดเวลา24 ชั่วโมงทุกๆครั้งที่เราทำ เราใส่บาตรเราจบไหมจบใช่ไหมโอ้โหยกข้าวขึ้นเหนือหัวเลยนะข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธถวายแด่พระธรรมถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านั้นเธอมึงใส่ข้าวมื้อเดียวมึงอย่างนิพพานเนี่ยนะ โอ้โหใส่ข้าวถ้วยเดียวเอาพ้นทุกข์เลยนะ ข้าวมื้อเดียวแต่มึงกินกี่มื้อ3 มื้อแต่มื้อเดียวใส่บาตรรอบเดียวตอนเช้าจะเอาสำเร็จมรรคผลนิพพาน จะไปเจอพระศรีอานในชาติปัจจุบันในชาติอนาคตข้างหน้าเห็นไหมเราขอตลอดเวลาการร้องขอรอผลดลบันดาลแบบเนี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าได้แค่ผลใหญ่ ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ต้องให้แล้วต้องตั้งเจตนาละความขี้เหนียว แล้วต้องตั้งเจตนาไม่หวังเอาอะไรกลับคืน ตัวนี้ถึงจะเป็นผลของอานิสงส์ ผลบุญ ผลหมายความว่าอะไรคำว่าผลใหญ่ให้ผลยังไงเช่นการที่เราทำบุญเราหวังอะไรกันบ้าง ขอให้ได้เสวยผลของทานนั้นเช่นไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์หรือการให้ทานนั้น เพราะเราทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาเราจึงทำเพราะเห็นว่าดี หรือการให้ทานนั้น เพราะเราเห็นว่าสมณะเนี่ยไม่สามารถหุงหาอาหารฉันเองได้เราจึงหุงหาอาหารนั้นถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นี่คือการให้ทานของเรา หรือการให้ทานเพราะเราเห็นว่าหมอดูร่างทรงแนะนำมาเราจึงให้ทานนั้นเพราะเขาแนะนำให้เราสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจึงให้ทานนั้น เนี่ยการให้ทานแบบนี้เรียกว่าการ ให้ทานโดยการหวังผลหวังผลทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้หวังผลเนี่ยจะไปเกิดเป็นอะไร เวลาให้ทาน ไปเกิดเป็นเทวดาได้เพราะได้ผลผลก็คือไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอะไร จตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีปรมินิจวัสวตีเรียกว่าเทวดาชั้นกามภพ เนี่ยที่เราทำทานกันเกลื่อนกลาดเดือนดาวไปหมดเนี่ยเป็นเหตุให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ให้ทานมากรักษาศีลดีไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนให้ทานจะไปเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่ มันต้องให้ทานแล้วต้องให้ซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินนอนในสันดานและจิตสุดท้ายก่อนตายระลึกถึงการให้ทานมาได้ด้วยถึงจะรอดนะมันมีเงื่อนไขเยอะ แต่อานิสงส์เนี่ยมันคือการพ้นจากการเกิดพ้นจากการแก่พ้นจากการเจ็บพ้นจากการตายใครอยากสวยนิรันดร์ ใครอยากไม่มีความเหี่ยวย่นไม่มีเฒ่าชแลแก่ชราใครไม่อยากมีความทุกข์อยากจะมีแต่ความสุข อยากจะมีแต่ความสุขเป็นปกติในปัจจุบันใครไม่อยากมีความตายอยากเป็นอมตะนิรันดร์ ต้องทำอานิสงส์ เพราะอะไรมันพ้นจากสี่อย่างเกิดแก่เจ็บตายหนีพ้นหมดเลย เรียกว่าทำกรรมไม่ดำไม่ขาวคืออริยมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาโอ้โหจาคะตัวเดียวนี่นะได้ถึงอนาคามีเลยนะมันทำให้เราเนี่ยถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เลยด้วยการไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาให้ทานไม่ต้องไปหวังผลเพราะหวังผลได้แค่ผลไม่หวังผลได้ผลด้วยได้อานิสงส์ด้วยได้มากมายมหาศาลแล้วการให้ทานให้ผลนั้นจะให้ผลเร็วแก่เราด้วยให้ผลในการตอบสนองตอบแทนกลับคืนเรามาอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องไปรอคอย นี่คือจาคะ สี่ ศรัทธาสีสุตตะสุตตะเมื่อกี้มันต้องสุตตะก่อนทีอาจารย์กระโดดข้าม สุตตะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนคือการศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนของพระองค์ท่องได้คล่องปากขึ้นใจมีความเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนของพระองค์นี่เรียกว่าหลักคำสอนหรือสุตตะคือคำสอนนั่นเองให้เราเนี่ยพยายามขวนขวายในการตั้งใจฟังธรรมนั้นก็ได้ตั้งใจในการอ่านหนังสือที่เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่พยายามเก็บสะสมข้อมูลองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสุตตมยปัญญาพยายามเก็บอบรมบ่มนิสัยเหล่านี้ให้เป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตลอดเวลาทำไมถึงต้องรู้สุตตะทำไมถึงต้องรู้คำสอนเยอะๆรู้ไหมเวลาเราเจอความทุกข์เวลาเราเจอความผิดหวังผิดพลาดเราเจอสิ่งใดที่ต้องตัดสินใจว่าจะลงมือกระทำสิ่งนั้นต่อไปยังไงว่าจะได้รับผลดีหรือผลเลว คำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละจะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจะเป็นองค์ประกอบของการตำหนิติเตือนตักเตือนเราให้เราละอายแก่ความชั่วและเกรงกลัวต่อความบาปนั้นให้เราระงับยับยั้งไม่กระทำสิ่งนั้นลงไป ด้วยการตัดสินใจที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม เห็นไหมนี่คือเหตุผลของการศึกษาสุตตะ ทำไมอาจารย์ถึงไม่หวั่นกลัวหวั่นเกรงต่อสิ่งใด ทำไมอาจารย์ถึงยังด่าหน้าในการสอนธรรมะอยู่เป็นปกติไม่รู้สึกหวั่นกลัวอะไรยังด่าฉ่ำได้เป็นประจำทุกวัน ยังไปไหนมาไหนได้ตามปกติแม้ทัวร์จะลงแม้สื่ออะไรแม้ใครจะใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ตามทำไมอาจารย์ไม่เคยสนใจกับเรื่องพวกนี้เพราะอะไรเพราะอาจารย์มีสุตตะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะอาจารย์จะใช้คำสอนในการพิจารณาใคร่ครวญตามแล้วนำไปปฏิบัติตามเพื่อทิ้งอารมณ์ความรู้สึกไม่ดีของตัวเองออกไป ถ้าอาจารย์ไม่มีคำสอนนะอาจารย์ฟูมฟาย อาจารย์อยากจะแคนเซิลงานอาจารย์ไม่อยากไปบรรยายธรรมที่ไหนอาจารย์อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆรอฟังข่าวแล้วก็ ignore คือแบบเครียดซีเรียสเหนื่อยล้าอยากทิ้งตัวมันเศร้าเหลือเกินทำไมเขาต้องใส่ร้ายป้ายสีเราอุตส่าห์ทำดีแทบตายไปทำวิบากกรรมอะไรมาปัญญาอ่อน ไม่ทำใครทำนี่คือปัญญาอ่อนนะความเข้มแข็งมันหายไปไหนหมดเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าเขาจึงไม่มีหลักเป็นไม้หลักปักเลนใครอะไรกระแทกหน่อยหนึ่งก็เอียงแค่ลมพัดก็ไหลเพราะอะไรมันปักเลน แต่ถ้าเรามีเสาละเนี่ย ฝังลงไปในแผ่นดิน8 ศอกตั้งตะงานขึ้นมาอีก8 ศอกอย่างมั่นคงไม่ว่าลมจากทิศทางใดจะพัดพาแค่ไหนก็ตามเสานี้จะหวั่นไหวได้ไหม หวั่นไหวไม่ได้เพราะมันหยั่งลงมั่น ดังนั้นเราต้องหยั่งลงมั่นในหลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้า ธรรมะนั้นจะรักษาพวกเราทุกคน ธรรมะรักษาเราได้เพราะอะไรเพราะเรา รักษาตัวเองโดยการนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามเมื่อเราปฏิบัติตามธรรมนั้นได้ธรรมนั้นย่อมออกดอกออกผลในการรักษาเราได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในสุตตมยปัญญาคือคำสอนพระเจ้า สุดท้ายศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ปัญญาคือการพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนอยู่จริง เราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรา คำถามคือเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นของเราไปเพื่ออะไรสุดท้ายทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม เรายึดมั่นในความเป็นตัวเองเนี่ยฉันจะสวยแบบนี้ไปตลอดแต่สุดท้ายมันสวยไปตลอดไหม ไม่ตลอดลองผ่านไป60ปี70ปี80ปีสวยไหมหมดความสวยแล้วกลายเป็นเฒ่าชะแลแก่ชราเรายึดมั่นถือมั่นว่าฟันต้องอยู่ในปากฉันไปตลอดแต่วันหนึ่งผ่านไป40-50ปีฟันยังอยู่ในปากไปตลอดไหมเริ่มไม่อยู่แล้วมันเริ่มหลุดร่วงฉันมั่นใจว่าผมฉันจะดำแบบนี้ไปตลอดเวลาผ่านไป60ปี70ปีผมมันยังดำเหมือนเดิมไหม ไม่ได้ดำแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราไปเพื่ออะไรเพราะสุดท้ายมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มันไม่เคยที่จะอยู่กับเราเลยเราพยายามบังคับบัญชาทุกอย่างไว้แต่มันอยู่กับเราไหม ไม่อยู่ ดังนั้นถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้น เรายึดมั่นถือมั่นในสามีภรรยา